ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ กวางเปิด 3 สถานะไว้ให้แล้วนะคะ ตรงหน้าค่ะ ใครไม่รู้นะคะว่าตัวเองอยู่สถานะไหนนะคะ ไม่มั่นใจก็สามารถดูได้ทั้ง 3 สถานะเลยค่ะ เราก็ลองเอาสถานการณ์นะคะ มาปรับใช้กับตัวเองค่ะว่ามันตรงหรือไม่ตรง ถ้าเกิดว่าตรงนะคะ แสดงว่าคำแนะนำที่กวางได้เปิดมาให้นะคะ ก็จะเหมาะกับคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ มีไพ่นะคะ คิงถือเหรียญค่ะ 7 ไม้นะคะ แล้วก็ 5 เหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ โอ้ยกวางอยากจะปลอบประโลมของคนโสดวันพฤหัสมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของงานก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่ทำการค้าขาย ก็ตอนนี้ก็อาจจะ โอ้โห คนอื่นนะคะ คู่แข่งก็มากันเต็มตลาดเลยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคู่แข่งในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องเงินค่ะ การหาเงินมันก็ยากเนาะ อาจจะมีหนี้มีสินอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะมาใช้หนี้ใช้สินก็ค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นค่อนข้างอยากจะปลอบประโลมคนที่เกิด คนที่เป็น คนโสดนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ เรื่องของความรักก็อีกเนาะ คนอาจจะเข้ามาแล้วก็ไป เข้ามาแล้วก็ไปแบบนี้ค่ะ มีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ อาจจะไม่ได้แบบจีรังยั่งยืนอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยู่เงียบๆ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้จาอะไรมากมายเท่าไหร่นะ พอเวลามันเหนื่อย พอเวลามันท้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ระบายอะไรให้ใครฟังเลยนะคะ อาจจะเก็บอยู่ในใจนะคะ อยู่คนเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ จะมีคนเข้ามานะ จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบสุขุมรอบคอบค่ะ ดูแล้วมีอายุมากกว่าเรานะคะ อาจจะมีทัศนคติที่ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ อาจจังหวะชีวิตนะคะ เขาอาจจะมีเงินมากกว่า มีสังคมค่อนข้างแบบดีกว่าเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะเขาเป็นคิงถือเหรียญเนอะ เขาก็ต้องมีทรัพย์สมบัติค่อนข้างมากนิดนึงค่ะ เขาจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดค่ะ เขาอาจจะเข้ามาในชีวิตเราก็ได้ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ อย่าไปแบบผีผามไปนะ เลยไพ่5เหรียญนะคะ อาจจะบ่งบอกว่าเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะต้องแบบมานั่งตามใครต้อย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 นะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วกับการที่จะต้องไปตามใครสักคนหนึ่งอาจจะแบบ แบบหยุดเนอะใครก็จะคือไม่อยากไปต้องไปวิ่งตามความรักอีกแล้วนะคะจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความรักเนอะความรักเดี๋ยวมันจะเข้ามาหาคุณเองนะคะอ่ะมีไพ่ขึ้นมานะเป็นไพ่ นี่ค่ะเป็นไพ่คำแนะนำที่กวางเปิดให้นะคะเป็นไพ่ Oracle ของไทยค่ะมันเขียนว่าชีวิตนะคะอ่ะมันดูไพ่นะ เนี่ยมันเหมือนเกิดใช่ไหมแล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนี่มันคือเรื่องของชีวิตมันคือวงจรของชีวิตนั่นเอง คนที่เกิดวันพฤหัสอาจจะค่อนข้างหวังไว้มากในเรื่องของการงานการเงินหรือทุกๆด้านที่อยากให้มันสำเร็จและประสบความสำเร็จในแบบ 100% เลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันยากไหมยากเนอะที่จะประสบความสำเร็จแบบโอ้ทุกอย่างมัน perfect อะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ค่ะมันอาจจะบางครั้งนะคะมันจะมี lucky in game เนอะแล้วก็ไม่ lucky in love ก็ได้ค่ะก็คือเรื่องของการงานดีแต่เรื่องของความรักไม่ดีก็ได้หรือเรื่องของความรักค่อนข้างดีมากแต่เรื่องของการงานอาจจะไม่ดีก็ได้ค่ะอันนี้มันคือชีวิตแหละที่มันเป็นวงจรชีวิตของคนเราที่มันแบบว่าหมุนเปลี่ยนไปนะคะผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ อยากจะให้เข้าใจเนอะถ้าเกิดใครท้อใครแท้อยู่นะใครท้อแท้อยู่นะคะในช่วงนี้ เหนื่อยนะคะอาจจะเหนื่อย ให้นึกถึงไว้นี่แหละมันคือวงจรของชีวิตมันคือช่วงชีวิตหนึ่งนะคะที่เราจะได้เจอนั่นเองกวางเคยจำที่ พ่อกวางสอนได้ที่ป้ากวางสอนได้นะป้ากวางสอนบอกว่านะคะชีวิตคนนึงเนอะชีวิตคนเราอะ หนึ่งชีวิตเนี่ยมันจะมีเรื่องแย่ๆที่แบบแย่มากๆจนที่เราแบบ เหมือนเกือบจะตายแล้วอะ2ครั้งในชีวิต ถ้าเกิดใครเจอครั้งที่3หรือมากกว่าครั้งที่3เนี่ยก็คือแย่มากๆจริงๆนะคะแต่ว่าเนี่ยแหละมัน ป้ากวางได้บอกมาอย่างนี้นะคะว่าคนเราจะต้องเจอเนี่ยกวางว่ากวางเจอไปละ1ครั้งนะคะ <laughs> หวังว่าจะไม่เจออีก1ครั้งนะ อันนี้จบไปแล้วค่ะคนโสดดังนั้นก็คืออยากจะให้เข้าใจชีวิตค่ะว่าคนเรามันต้องเป็นแบบนี้แหละมันจะมีดีแล้วก็ไม่ดีสลับกันไปเนอะจะให้ดีทั้งหมดมันไม่ได้ตามที่ใจคุณต้องการมันไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ เรามาต่อกันในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไว้ตายแล้วมีไพ่ขึ้นมานะคะมีไพ่ High Priestess ขึ้นมาค่ะแล้วมีไพ่ Hangman ค่ะ Chariot ค่ะมี The Lover ค่ะ เหมือนนะคะเหมือนว่าคุณนะคะกับเขาเนี่ย ผูกมัดไว้ด้วยแบบ ความรักที่มันฉาบฉวยอะค่ะที่มันแบบมันมีตัณหาอะไรอย่างนี้อยู่อะเกี่ยวไว้อยู่นะคะ มันปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่าต่างคนต่างรู้สึกว่ามันเป็น ไฟที่เติมให้กันและกันแบบนั้นค่ะ แล้วก็เหมือนทุกคนจะยอมรับนะคะแล้วก็ยังคงติดอยู่ในวังวนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีใครใหม่หรืออะไรแบบนี้หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีใครของเขาอยู่แล้วหรือเราอาจจะไม่ได้มีใครของเราอยู่แล้วนะคะมันสลับกันได้นะเดี๋ยวกวางจะพูดแค่สถานการณ์เดียวนะคะแล้วก็สลับตัวละครเอาได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มีใครแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณเหมือนตกลงกันหรือว่า ต่างฝ่ายต่างแบบ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความลับ ไม่อยากเปิดเผยต่อสาธารณชนหรืออะไรมากมายไฮไปถึงนี่มาบอกถึงความลับค่ะเขามีความลับมากมายเลยนะผู้หญิงคนนี้นะคะ หรือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นความลับอยู่ไม่อยากเปิดเผยค่ะ แล้วยังไงรู้ไหมมันยังคงติดอยู่นะยังคงติดอยู่ค่ะติดอยู่กับวังวนนี้ค่ะทั้งคู่เหมือนแกะกันไม่ออก ติดกันขาข้างเดียวคนละข้างเนี่ยค่ะเหมือนเกมวิ่งสามขานะคะ ติดกันอยู่พยายามที่มันจะเดินไปแบบทุลักทุเลเนอะมันเหมือนกับการเอาชนะกันซึ่งกันและกันด้วย กวางรู้สึกแบบนั้นนะมันไพ่ชาริออตขึ้นมามันอาจจะมีความต่างในตัวคุณใช่แต่ว่า มันรู้สึกว่าเหมือนคุณทั้งสองคนเป็นคนที่ชอบเอาชนะ แบบมีอีโก้สูงมากๆเลยนะคะในการที่จะพยายามที่จะเอาชนะอีกฝ่ายนะคะ ให้แบบใครก็ได้อีกฝ่ายหนึ่งแบบเหมือนมีความรู้สึกก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นเกมอะเหมือนคุณแบบ ยื้อกันอะให้มันเป็นเกมคือ เธอก็ไปไม่ได้ฉันก็ไปไม่ได้เพราะว่ายังติดอยู่ยังมีติดอยู่นะคะบ่วง นะคะติดอยู่ที่ขาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นความรักที่มันเป็นโศกนาฏกรรมของความรักเนอะถ้าเราอ่านในเรื่องของนิยายนะคะมันเป็นโศกนาฏกรรมของความรักค่ะที่บางทีนะความสัมพันธ์เนี้ยอีกหน่อยมันจะไม่ได้มีแค่สองคนนะเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่สองคนมันจะต้องมีอีกคนนึงเข้ามาและอีกคนนึงเข้ามาเนี่ย ไอตัวเขาเองนะหรือตัวเราเนี่ยแหละที่พาคนเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้คิดจริงจังกันหมดนะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ โอ้โห วัยรุ่นวัยวาวุ่นมากๆเลยนะคะอ่ะมีไพ่คำแนะนำค่ะบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะ นับจากวันนี้นะคะที่คุณได้ทำแบบนี้เนอะ คุณอาจจะมีความคิดบ้างหรือบางอย่างบางครั้งนะคะที่คุณอยากจะรู้สึกว่าอยากจะแยกตัวกับอันนี้ขึ้นมาอยากจะแยกตัวจากความสัมพันธ์อันนี้โหดร้ายอันนี้ออกมานะคะ ถ้าคุณคิดจะแยกแล้วนะคะไพ่มาบอกว่าไปดีเถอะนะถ้าเกิดว่าแยกแล้วก็ขอให้เธอเจอในสิ่งที่ดีๆนะคะอย่าลืม นะ ไหว้แม่ย่านางรถด้วยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนอะอันนี้กวางพูดเล่น อ่ะก็เดินทางปลอดภัยค่ะก็คือหมายถึงถ้าเกิดแยกกันแล้วจากนี้ไปชีวิตเราจะมีแต่เรื่องดีๆแล้วนะคะอ่ะต่อไปนะคะมาดูเรื่องของคนมีคู่กันว่าจะบันเทิงหรือเปล่านะคะ คนมีคู่ค่ะมีไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมาค่ะ มีไพ่9เหรียญขึ้นมานะมีไพ่ราชินีถือไม้ค่ะมีไพ่5ไม้ มันอยู่ในแบบที่ว่าตอนนี้คุณอาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าในทุกช่วงการทำงานในความสัมพันธ์ของคุณคุณรู้สึกว่า มันไม่ได้ไปได้ดีเลยอะ <laughs> มันเหมือนมันไม่ได้ไปได้ดี มันจริงๆคนมีคู่มันควรจะเป็นทีมเดียวกันเนาะ เป็นหนึ่งเดียวสองรวมเป็นหนึ่งนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะมันเหมือนว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วก็มีแต่อะไรกระทบกระทั่งกันเนาะ จะต้องแบบว่า ลิ้นกับอะไรนะ ลิ้นกับฟันอะจะต้องมีเถียงกันมีอะไรตลอด มันก็เกิดการที่แบบทะเลาะกันนะสิคะ ทะเลาะกันเนาะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วยกัน หรือว่า จะนั่งเล่นเกมกัน นั่งดู Netflix กันก็ทะเลาะกันได้นะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ เล็กๆน้อยๆมันก็ต้องทะเลาะกันขึ้นมานะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ที่คุณกำลังอยู่เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นเนี่ยอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะ อาจจะเพิ่งศึกษาดูใจกัน อาจจะเพิ่งรู้จักครอบครัวเขา รู้จักอะไรอะไรต่อมีอะไรเขาเนาะ มันเป็นช่วงศึกษาค่ะ ก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะ อยู่ในรูปแบบของอยู่คนเดียวเป็นโสดนะคะ อยู่ตัวคนเดียวมา พอมาอยู่กับคนมี มาอยู่กับเขาเนี่ย มันทำให้รู้สึกบางทีมันกลืนกินตัวเองไปนะ จนเราอะไม่รู้ว่าตัวเราคือใคร นะคะ ทั้งที่คนเกิดวันพฤหัสจะเป็นคนที่สตรองมากๆเลย จะมี personality ที่แบบ ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ แล้วพอมาอยู่เนี่ยมันดูเกินกินไปหมดนะคะ หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่เรื่องเก่งเรื่องของการงานการเงินอยู่แล้ว หาเงินก็เก่งทุกอย่างมีพร้อม แล้วปรากฏว่า มีพร้อมอะต้องทำอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาช่วยนะคะ มีแต่แบบมาเป็นภาระให้แก่คุณด้วยค่ะ อ่ะ ไหนมาดูไพ่นะคะ ไพ่บอกว่า ให้อยู่กับตัวเองเนาะ มันเหมือนว่าอันนี้มันเป็นแบบ naked เลยนะคะ แบบเปลือยนะ มันหมายถึงว่าบางทีนะ เสื้อผ้าอะไรที่มันเป็น เปรียบเหมือนเสื้อผ้าคือปัญหา ถ้ามันคือปัญหา ถ้าเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่ที่มันใส่แล้วหนักเนาะ เป็นปัญหาใส่แล้วระคายเคืองผิว เราก็ควรจะถอดออก แล้วปล่อยมันออกไป เราควรจะอยู่กับตัวเอง เราคอยทบทวนตัวเองว่าในสิ่งที่ตัวเองอะทำอยู่ตอนเนี้ย มันใช่หรือยัง นะคะ มีมาแบบพอเราต้องแบบเราเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้เก่งในเรื่องของการงานได้นะคะ แต่บางครั้งในการที่คุณมีคู่นะคะ คุณก็อยากจะพึ่งพาคู่ของตัวเอง ให้แบบ พาคุณไปตลอดรอดฝั่งได้ ถูกไหมเอ่ย เนอะ เราก็ไม่ได้อยากเป็นหญิงแกร่งหรอก ไม่อยากได้เป็นชายแกร่งอะไรขนาดนั้น เราอยากจะมีการที่ปรึกษากันบ้าง มีการอ่อนแอกันบ้าง มีเข้มแข็งกันบ้างนะคะ เข้าใจในบทบาทของกันและกันแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันหนักหนาสาหัสมากๆนะคะ ในชีวิตของคนมีคู่คนเกิดวันพฤหัส ก็อาจจะวางลงหน่อยเนอะ วางลงแล้วมาอยู่กับตัวเองค่ะ ลองนึกทบทวนของตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออะไร แล้วก็ค่อยไปบอกเขาก็ได้ค่ะเนอะหรือไม่ก็ทำแค่ตัวเอง ทุกอย่างอะถ้ามันจะดีมันจะเกิดขึ้นได้เฉพาะตัวเรานะ เริ่มที่ตัวเราก่อนอย่างแรกเลยนะคะ แล้วต่อไปมันจะเริ่มดีขึ้นค่ะอ่ะอันนี้จบแล้วนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสกวางฝากผลงานของกวางไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กวางด้วยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ